ก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ชาว YouTube ทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีแฟนๆ ชาว YouTube ทุกๆ คนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มาตักขี้หมูนะครับ <laughs> ก็เป็นวันส่งท้ายปีนะครับ ส่งท้ายปี พ.ศ. 2565 นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันปีใหม่นะครับ เอาไปลงไสนี่แม่ ครับ ครับ บอกเลยครับ ก็วิ่งเป็นเที่ยวนะครับ เที่ยวละ 300 นะครับ วิ่งใกล้ๆ เนี่ย เทตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ได้ราคานะครับ ถึงจะเป็นขี้ โอ้ วิ่งนะครับ ขี้หมู ไม่ใช่ขี้คนนะครับ มันเป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมบนนะครับ เต็มแล้ว ไป ไป ไปเลย พอ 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 เทเลย เทเลย ดั้มขึ้นอีก ดั้มขึ้นอีก บอกแล้วนัด บอกแล้ว มันบ่ได้หนักปานนั้นเนาะ พ่วน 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 เข้ามุมพุ้น พอ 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 เอากระดั้มหมดเลย ตัวเจ้าสิจ่งมาหยัง มันสิย้ายของมันเองดอก ตบฝาได้เองยัง พอ พอ บ่ดังตัว เจ้าตบฝาได้ บ่เป็นเตือนนะแม่ ดังบ่บาดนี้ เป็นงานทอยนะครับ ทอยขี้หมู ดู ดูครับ โอ้โห งานนี้เละเลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าเละนะครับ โอ้โห สาวญี่ปุ่นนะครับ ดู โดนขี้หมูไป ดำปึ๊ดปื้อนะครับ นี่ จะเรียกว่าทีมงานเมกาก็เรียกได้นะครับ เพราะว่ามีแต่รุ่นเดียวเลยนะครับ ทีมงานเรา ก็เล่นที่ส่งท้ายปีนะครับ ปีนี้ ณ วันที่ 31 ธันวา 2565 ยังไม่หยุดงานนะครับ นับออกได้ไหม พี่แม่ ไปถอยถอย ฟ้าวแล่นเนี่ย มันโยดลงหมดเหรอ พอ พอ ก็วิดีโอนี้ครับก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ครับครับ ปิดท้ายด้วยการขนขี้หมูนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ที่ช่องแทนคุณนะครับ สวัสดีครับ